สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ หลังนี้ไซส์ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 112 ตารางเมตรนะครับ รูปแบบนะครับการตกแต่งต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะของบ้านทรงไทยประยุกต์นะครับ หลังนี้เป็นทรงหลังคาที่เรียกว่าทรงมะนิลานะครับมาดูรอบๆบ้านกันนะครับ หลังนี้โดดเด่นแน่นอนนะครับ เป็นบ้าน พูดง่ายๆเหมาะกับสภาพภูมิอากาศสำหรับประเทศไทยนะครับ หลังนี้ผมคิดว่าอาจจะถูกใจหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะฟังก์ชันของเขาเนี่ยครบครันนะครับ มีทั้งระเบียงนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันข้างในนะครับก็คือ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ การจัดวางแปลนนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าพิเศษที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของห้องรับแขกและก็ระเบียงภายนอกนะครับ มันเชื่อมโยงกันนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างนะครับแต่นี่สังเกตนะครับ สำหรับโซนห้องนอนก็จะแยกนะครับอยู่ฝั่งใกล้กันเลยนะครับ แล้วก็ห้องครัวก็จะแยกออกมาอีกต่างหากนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับสำหรับการใช้สอยอาคารนะครับ ฝั่งด้านหน้านะครับ ที่ท่านเห็นนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับ สมมุติว่าจอดรถนะครับ เดินขึ้นมาเจอระเบียงก่อนเลยนะครับ ระเบียงตรงนี้กว้างมากยืนชมวิวอะไรได้สบายเลย ปูเสื่อนั่งเล่นตรงบริเวณระเบียงหน้าบ้านได้เลย เพราะว่าหลังคาเนี่ยปกคลุมนะครับ เรื่องฝนทรงฝนสาดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกธรรมดานี้นั่งเล่นสบายๆเลยนะครับ เพราะชายคา เรายื่นออกมาตั้ง1เมตรนะครับด้วยรูปทรงที่อย่างที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับสภาพภูมิอากาศแบบประเทศไทยนะครับก็คือฝนตกชุกนะครับหน้าฝนนี่คือระเบียงนี่แบบฝนสาดน้อยเลยนะครับส่วนถัดเข้าไปนะครับห้องรับแขกตรงนี้ต้องบอกว่าเย็นสบายนะครับเพราะว่าเราเปิดประตูด้านหน้าแล้วก็มาเปิดหน้าต่างด้านข้างตรงนี้จะทำให้ลมเนี่ยนะครับพัดผ่านแล้วก็พัดออกได้สบายนะครับห้องที่จะเย็นก็คือ1มีลมเข้าและมีลมออกนะครับสำหรับห้องครัวถือว่าการใช้สอยโอเคนะครับเพราะว่า ตรงระเบียงเนี่ยยังมีหน้าต่างนะครับสมมุติว่าเราจะเสิร์ฟอาหารเนี่ยทำมาเสิร์ฟตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถเปิดหน้าต่างรับอาหารจากข้างในได้เลยนะครับแต่การเดินผ่านก็ยังต้องเดินเข้าข้างในก็ยังต้องเดินเข้าผ่านห้องรับแขกนะครับเข้าไปข้างในนะครับมาดูเรื่องของห้องนอนนะครับห้องนอนนะครับห้องนอนจะอยู่ชิดติดกันเลยทั้ง3ห้องนะครับขวามือจะมีห้องนอน2ห้องนะครับส่วนห้องหน้าจะพิเศษหน่อยนะครับจะมีห้องน้ำในตัวนะครับส่วนอีก2ห้องนอนข้างหลังนะครับก็จะใช้เป็นห้องน้ำรวมที่อยู่ในห้องครัวนะครับตรงห้องรับแขกก็จะมีเป็นฉากกั้นนะครับฉากกั้นเพื่อ ปิดบังนะครับในส่วนของประตูห้องนอนแล้วก็ประตูห้องครัวนะครับจึงทำให้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะรู้สึกเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับถ้าฝั่งห้องนอนจะอาบน้ำก็จะมีเป็นช่องทางเดินนะครับที่หลบๆห้องรับแขกหน่อยนะครับไม่ให้มองเห็นได้อย่างเต็มที่นะครับมาดู ขนาดห้องกันนะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 11.5 แล้วก็ความลึกนะครับอยู่ที่ 11 เมตรนะครับขนาดของห้องนะครับอย่างห้องนอนด้านหน้านะครับจะมีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับสองห้องก็เหมือนกันครับขนาดเท่ากันก็คือ3เมตร50คูณ3เมตร50คือขนาดเท่านี้ก็คือเป็นขนาดของห้องนอนขนาดกลางนะครับไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่นะครับขนาดเป็นไซส์กำลังพอดีนะครับส่วนห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกตรงนี้จะกว้างหน่อยเดี๋ยวผม วัดให้ดูนะครับตรงนี้กว้าง5เมตรนะครับส่วนความลึกก็ ความลึกนะครับอยู่ที่3เมตร50นะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ ส่วนระเบียงนี้กว้างมากครับกว้างอยู่ที่2เมตร50นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็น3เมตรนะครับระเบียง เดี๋ยวผมวัดให้ดู ตัวเลขมันไม่ชัดเจน ระเบียงฝั่งนี้3เมตรจริงด้วยครับ ระเบียงถือว่าใหญ่มากเลยนะครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยรวมนะครับทั้งหมดทุกห้องนะครับคำนวณมาแล้วก็ประมาณ112ตารางเมตรนะครับมาดูรูปแบบเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับดูด้านหน้านะครับด้านหน้าจะมองเห็นระเบียงนะครับคือบ้านไหนนะครับถ้ามีระเบียงก่อนที่จะเข้าไปห้องรับแขกเนี่ยดูดีแน่นอนนะครับสมมุติว่าเราไม่มีระเบียงนะครับทำเป็นประตูเข้าไปเนี่ยบ้านนี้จะดู drop ทันทีเลยนะครับหลังนี้ระเบียงเยอะนะครับทั้งด้านหน้าและด้านซ้ายยิ่งทำให้มี จุดพักผ่อนชมวิวได้เต็มที่นะครับเพราะบางทีเราก็ไม่ได้อยู่เฉพาะในห้องรับแขกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องออกมาชมวิวหรือนั่งเล่นจิบกาแฟด้านนอกบ้างนะครับหลังนี้ผมก็มองว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับหลายๆท่านนะครับแต่หลังนี้ก็มีจุดด้อยอยู่เหมือนกันนะครับใช่ว่าจะโดดเด่นไปหมดนะครับคือหลังเนี้ยมันจะไม่มีที่จอดรถนะครับในตัวบ้านนะครับคือลูกค้าอาจจะต้องหาที่ดินนะครับที่มันใหญ่หน่อยนะครับเพียงพอที่จะทำที่จอดรถเพิ่มนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆบ้านนะครับทุกวันนี้มีรถยนต์กันแทบจะทุกหลังเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่จอดรถหลังนี้อาจจะทำแยกก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องติดนะครับแต่ว่าปัญหาที่ตามมาคือเราจะต้องหาที่ดินที่มันใหญ่หน่อยเผื่อที่จอดรถด้วยนะครับมาดูเรื่องของขนาดที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับถ้าที่ดินนะครับถ้าเราจะซื้อแบบบ้านหลังนี้นะครับเพื่อที่จะยื่นขออนุญาตปลูกสร้างนะครับเราจะต้องมีแนวเขตบริเวณรอบบ้านเนี่ยไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับเพราะว่าพรบควบคุมอาคารเขาระบุชัดเจนว่าแนวเขตที่ดินกับตัวบ้านเนี่ยต้องห่างไม่น้อยกว่า2เมตรถ้าน้อยกว่า2เมตรผนังบ้านจะต้องทำเป็นทึบไม่สามารถทำหน้าต่างได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะกันพื้นที่ไว้รอบบ้านนะครับ2เมตรเว้นด้านหน้าผมจะกันไว้มากหน่อยก็คือ3เมตรเพราะว่าคือจริงๆ3เมตรผมก็ว่ามันน้อยไปหลังนี้ต้องเผื่อสัก4เมตร5เมตรเพราะอย่าลืมว่าเราต้องเผื่อที่จอดรถด้วยนะครับ เอาเป็นว่ายังไม่ได้คำนึงถึงที่จอดรถเนาะถ้าเราคิดว่าจะทำที่จอดรถให้เผื่อเพิ่มอีกด้านหน้าเว้นไว้สัก5เมตรก็แล้วกันนะครับสรุปคร่าวๆก่อนนะครับรอบบ้าน2เมตร รอบบ้าน2เมตรนะครับหน้ากว้างที่ดินนะครับถ้าเรากันไว้2เมตรนะครับเรารวมแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ 15.5 นะครับส่วนความลึกนะครับหน้าบ้านถึงหลังบ้านหลังบ้านกันไว้2เมตรหน้าบ้านผมกันไว้3เมตรก่อนนะครับนี่ไม่ได้เผื่อที่จอดรถนะครับถ้าเผื่อที่จอดรถต้องกันไว้สัก5เมตรนะครับเผื่อที่เราจะทำที่จอดรถแยกต่างหากนะครับเบื้องต้นผมยังไม่ได้คำนึงถึงที่จอดรถนะครับ ก็จะอยู่ที่16เมตรนะครับถ้าสมมุติว่าเผื่อจอดรถข้างหน้าบวกเพิ่มอีก2เมตรก็จะประมาณ18เมตรนะครับสรุปนะครับที่ดินที่เหมาะสำหรับที่จะลงบ้านหลังนี้นะครับแล้วแบบขออนุญาตผ่านได้โดยแบบไม่ติดข้อกฎหมายนะครับหน้ากว้างที่ดินก็จะอยู่ประมาณ 15.5 ส่วนความลึกก็ 16 เมตรนะครับถ้าจะจอดรถก็เผื่อไปเลยครับ 18 เมตรนะครับเรื่องต่อมาในเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างนะครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยนะครับผมคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพื้นที่ห้องนอนห้องน้ำบันไดระเบียงบันไดหน้าบันไดหลังนะครับคำนวณมาแล้วอยู่ที่112 ตารางเมตรนะครับแต่ลานหน้าบ้านตรงนี้แล้วก็ลานซักล้างด้านหลังตรงนี้ไม่ได้คิดนะครับเพราะค่าก่อสร้างของเขาแค่เทพื้นนี่มันน้อยมากครับตารางเมตรละ 400-500 เท่านั้นเองนะครับทางนั้นก็ต้องย้อนมาวิเคราะห์รูปแบบการตกแต่งก่อนนะครับเพื่อที่จะมาประเมินนะครับรูปแบบอาคารนะครับผนัง ก็จะเป็นผนังฉาบเรียบทาสีซะส่วนใหญ่นะครับมีหินประดับแค่ตรงรอยต่อกันเปื้อนตรงนี้นะครับ รอบบ้านเลยนะครับส่วนเสาจะไม่มีนะครับหินประดับมีแค่ตรงนี้ครับตรงบัวกันแล้วก็รอบบ้านนะครับเสาก็จะเป็นแต่งบัวแล้วก็ทาสีธรรมดานะครับส่วนรูปทรงหลังคาก็ถือว่าทำให้งบประมาณเพิ่มเหมือนกันเพราะว่าทรงมะนิลานะครับ เขาจะใช้เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นปั้นยาจะเก้สารเงียบจะตัดตรงขึ้นมาแล้วไม่มีจั่วไม่มีอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมนะครับเรื่อง ของช่างเขาก็จะทำงานง่ายแต่ถ้าทรงมะนิลาก็จะราคาสูงกว่าทรงปั้นยานะครับแล้วก็สูงกว่าทรงจั่วนะครับเพราะว่าถือว่าทำยากด้วยทั้งค่าแรงแล้วก็เหล็กที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าง ดูอย่างอื่นอย่างประตูหน้าต่างก็ในนี้จะระบุเป็นไม้นะครับไม้ก็แน่นอนครับราคาก็จะสูงกว่าอลูมิเนียมกระจกอลูมิเนียมธรรมดาแน่นอนนะครับแล้วก็ ชุดของราวระเบียงตรงนี้ก็ออกแบบเป็นไม้เหมือนกันนะครับไม้เนื้อแข็งก็แน่นอนราคาก็จะสูงกว่าราวระเบียงเหล็กหรือว่าราวระเบียงสเตนเลสนะครับเพราะยิ่งเราเลือกไม้เนื้อแข็งคุณภาพดีๆนะครับที่ผ่านโรงงานเขาอบน้ำยากันมอดกันปลวกอันนี้ราคาก็สูงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ผมก็จะประเมินราคาสูงหน่อยนะครับงั้นผมจะประเมินที่ต่อราคาต่อตารางเมตรสัก 13,500 บาทนะครับด้วยงานตกแต่งที่เป็นไม้หลังคาแล้วก็หินประดับนะครับต่างๆก็จะประเมินเท่านี้เพราะช่วงนี้ช่วงโควิดนี่เหล็กแพงมากนะครับก็เลยต้องประเมินกันสูงหน่อยนะครับถ้าเหล็กลงมาเมื่อไหร่ก็ค่อยวิเคราะห์ราคาประเมินกันอีกทีหนึ่งนะครับ112 ตารางเมตรนะครับเมื่อกี้แจ้งไปว่า 13,500 นะครับประเมินค่าก่อสร้างนะครับ คำนวณมาแล้วนะครับบ้านหลังนี้นะครับจะมีค่าก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ 1,512,000 บาทนะครับตัดเป็นตัวเลขกลมๆก็ตีไปประมาณ 1.5 ล้านนะครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นไงบ้างครับงบประมาณก่อสร้างถูกใจ กันหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ชอบแบบบ้านหลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อทีมงานแบบบ้านแสงตะวันได้นะครับหรือท่านต้องการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตรงไหนก็แจ้งทีมงานเขาปรับเปลี่ยนให้ได้นะครับเพราะว่าเรื่องบ้านนะครับถ้าเรามีความต้องการอยากได้ตรงนั้นตรงนี้ทีมงานปรับให้ได้หมดนะครับขอแค่แจ้งความต้องการเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม